สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งจาก Lazada ให้ทุกคนได้รู้จักครับก็คือผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการกำจัดหูดนะครับนี่เองผมเองก็ใช้ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างอันดับแรกมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้ก่อนครับเจ้าตัวนี้ฮะเป็นกล่องครับมาเป็นกล่องเลยนะ1กล่องมี 24 แผ่นครับราคาเบาๆหลัก10เท่านั้นเองเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมไปกดสั่งซื้อที่ Lazada กันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะ1กล่องมีทั้งหมดอยู่ 24 แผ่นครับผมก็เขียนเลยนะตัวนี้ครับผมวัดนะน่าจะออกเสียงถูกนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้แปลว่าหูดครับผม remover pad ครับผมเป็นแผ่นก็คือสามารถจะกำจัดเจ้าตัวหูดได้ครับไม่ว่าจะเป็นหูดหรือตาปลาครับผมวิธีใช้ง่ายดายฮะเหมือนพลาสเตอร์ยาวทั่วๆไปเลยครับเจ้าตัวนี้ครับผม1แผงครับเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ชิ้นด้วยกันเวลาเราต้องการจะใช้นะเราก็แค่ฉีกของเขาออกมาแบบนี้ครับผมเวลาที่เราจะใช้ครับเราทำความสะอาดผิวหนังของเราส่วนนั้นให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วถ้าให้ดีก็ทำการแช่กับน้ำอุ่นครับผมแช่กับน้ำอุ่นสักพักหนึ่งครับผมแล้วก็จัดการ ทำความสะอาดเช็ดให้แห้งครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ใช้เจ้าแผ่นตัวนี้ครับผมทำไมไม่เตรียมกรรไกรไว้เนี่ยใช้แผ่นตรงนี้ครับผมแปะเข้าไปเลยครับเหมือนพลาสเตอร์ยาครับนี่ฮะดึงออกมาครับเป็นแผ่นนะแป๊บหนึ่งนะฮะมันชิด มากๆเลยครับเอาฉีกเลยแล้วกันถ้างั้นครับจะได้ให้เห็นชัดๆเนาะอ่ะเจ้าตัวนี้ครับผมเป็นแผ่นออกมาแบบนี้ครับจะมีพลาสติกใสเคลือบอยู่ครับผมไอ้เจ้าตรงกลางแดงๆเนี่ยมันจะเป็นกรดชนิดหนึ่งเรียกว่าซาลิไซลิกนะครับเจ้ากรดตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ผิวหนังหูดโดยเฉพาะส่วนหูดของเรามันนิ่มนะครับแล้วก็หลุดลอกออกมาครับซึ่งเวลาการแปะเจ้าตัวนี้ครับขึ้นอยู่กับขนาดความหนาและก็พื้นที่ในการใช้งานครับถ้าให้ดีควรจะแปะไว้ตลอดเลย 24 ชั่วโมงครับอาบน้ำเช้าเย็นก็แกะเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งครับใส่ตัวใหม่ๆแปะทิ้งไว้เลยนะครับผมขึ้นอยู่กับขนาดนะครับและความลึกของรากของหูดตัวนั้นซึ่งโดยปกติอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 3-7 วันหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความลึกนะครับเราจำเป็นจะต้องให้มันลึกลงไปตายถึงรากเพราะหากว่ารากมันไม่ตายครับผมให้ผิวหนังมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมครับมาดูวิธีใช้ฮะวิธีใช้ก็จะลอกออกจากแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับผมลอกออกมานี่แล้วก็แปะเข้าไปนะครับโดยให้ไอ้เจ้าตัวแดงๆตัวนี้มันทับไปบริเวณผิวหน้าหูดของเราครับผมโดยผมติดมาแล้วประมาณ 24 ชั่วโมงนะผมจะให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่แน่ใจว่าจะผ่านการเซ็นเซอร์หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายไหมขอเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้า YouTube เขาเซ็นเซอร์ก็แย่เลยนะครับลักษณะนะครับผมผิวหนังมันจะลอกนะฮะดูจากตรงนี้ผิวหนังที่อยู่ตรงนี้มันเริ่มลอกนะครับในส่วนที่เป็นสีแดงๆมันจะเป็นแบบนี้แต่หากว่าเราทิ้งไปสักพักหนึ่งครับผมบริเวณตรงนี้มันจะกลายเป็นสีขาวฮะก็คือเหมือนกับว่าเนื้อแถวเนี้ยมัน เนื้อหูดตรงนี้มันจะตายนะครับผมมันจะเป็นสีขาวรอบๆแบบนี้และเวลาเราจะนำออกครับเราก็เอามือของเราหรือเท้าของเราเนี่ยไปแช่ในน้ำอุ่นสักพักหนึ่งนะครับให้เขาดูลอกง่ายแล้วเราก็แกะเอาเจ้าตัวหัวหูดพวกนี้ออกครับผมอาจจะง่ายสำหรับบางคนเนี่ยหากรู้สึกเจ็บหรือเป็นแผลพวกนี้ก็อย่าไปทำต่อนะครับไปพบหมอจะดีที่สุดครับผมจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือการพบแพทย์นั่นแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ครับหลายๆคนโดยเฉพาะผมก็ไม่อยากไปพบเนื้อเสียเวลาเสียเงินและเจ็บตัวมากๆครับมีวิธีที่เร็วกว่าพวกการใช้เลเซอร์อะไรตามหลักการแพทย์ทุกอย่างก็ลองทำดูครับหรือจะใช้วิธีโบราณเช่นใช้ยางมะละกอใช้อะไรต่อมีอะไรก็ใช้ไปครับแต่ผมว่าเจ้าตัวแผ่นกำจัดหูดตรงนี้มันทำให้ชีวิตผมสะดวกขึ้นมากเลยครับผมก็แปะทิ้งไว้ฮะมันหลุดมันหมดสภาพก็แกะแล้วเปลี่ยนออกครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหลังจากตรงนี้ฮะสัก7วันผมลองมาแตะดูอีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเผื่อจะได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าผิวหนังบริเวณนี้มันลอกออกไปได้นะครับเราก็ค่อยๆแกะออกแกะออกก็น่าจะได้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรามาดูผลการใช้งานครับหลังจากนี้อีก7วันนะฮะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่หากว่าใครอยากจะลองไปพร้อมๆกับผมก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสั่งซื้อกับ Lazada ได้เลยครับราคาเพียงแค่50 กว่าบาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ